ขึ้นมาตั้งแต่เที่ยง ชั่วโมงครึ่งแล้ว เมื่อยแดดละหาย ที่แรกนึกว่าสิบ่แดด เซาเมื่อยกินน้ำกินขนมก่อนพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ขึ้นมา บ่ได้ขึ้นมา 2-3 มื้อแล้ว เลยขึ้นมาเบิ่ง ที่แรกมันก็เป็นครึ้มๆ บัดนี้จั่งใดจั่งแดดคักแดดแน่ บรรยากาศอยู่ในป่า มันก็ร่มรื่นอยู่ล่ะพี่น้อง มันแฮ่งแดด เพิ่มพลังซะก่อน ขนมจนว่าเปื่อยหมด ร้อนหลาย แหม เปื่อยเลย มันแดดคัก วางมานี่แข็งปัก เอาไว้ในช่องฟรีซแข็งปัก บัดนี้ละลายแล้ว บ่ทันได้ไปเกี่ยวฮอดหญ้า อยากขึ้นมาเบิ่งโคกก่อน มาเบิ่งเห็ด เมื่อย มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว บัดนี้ฝนสิเริ่มหมด เห็ดก็สิเริ่มบ่ออกแล้ว อัดขนมก่อนพี่น้อง เพราะบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง เลิกงานก็มาเลย โคกบ้านสาวแหลม ส่วนมากมีแต่เห็ดตะไคร้ เพราะว่ามันเป็นโคกน้อยๆ เห็ดตะไคร้แล้วก็หมู่พวกกัน เห็ดดิน เห็ดเพ็ก เห็ดหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันบ่หลายแนวดอก เห็ดมันบ่หลายอย่างอยู่บ้าน ติดหมู่บ้าน น้ำก็พกมาขวดน้อยๆ เดียว ว่ามันบ่แดด ก็เลยบ่พกมาหลาย มันหนัก ที่ไหนได้ มันละแดดซะ เซาเมื่อยจัก 10 นาทีสิลุกไปต่อ ในป่าก็บ่มีลมเนาะ เบิ่งสาวแหล่สิเอาเห็ดให้เบิ่ง เห็ดตะไคร้ เห็ดหน้านี้มันอั่น แตกๆ แห้งๆ แล้วก็เป็นเนื้อแน่นๆ เด้ แล้วก็หอม หอมอีหลี แต่เห็ดเพกมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง มันสิดอกน้อยๆ ช่วงนี้ หน้านี้ช่วงนี้มันสิดอกน้อยๆ มันบ่ดอกใหญ่ ได้เห็ดบ่ทันได้พอสิซุปอยู่ ได้เห็ดสองดอก มันเหลือตาเพิ่นซะได้บ่ ปกติดอกใหญ่จั่งซี้ มันสิบ่เหลือเด้อ ก็ถ้าไปลุ้นกันต่อ เซาเมื่อยจักคราว หายอดผักติ้ว ผักติ้วก็บ่ป่ง ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สาวแหล่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ผ่านจักเทื่อ เพราะว่าสาวแหล่เฮ็ดคลิปบ่เก่ง เว้าบ่เก่ง โทรศัพท์ก็เครื่องละ 1,000 กว่าบาท 2,000 ภาพมันก็สิบ่ชัด อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม บ่ดีหม่องใดก็ติมาโลด สาวแหล่สิปรับปรุงเอาดอก สาวแหล่ก็สิหัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ ยอดคนติดตามถึงแล้วเด้ แต่ว่ายอดชั่วโมงบ่ถึงจักเที่ย บ่ผ่านจักเที่ย ขาดแต่ยอดชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง ปาดขาเห็ดเผ็กก่อน ต่างเซาเมื่อย มันเป็นแก่ คือแก่ ทรงแก่ๆ ซื่อๆ เด้ แต่มันบ่แก่เด้นี่ อ่อนอยู่เด้ ฮ้อนหองก็ออก แต่มันเป็น มันแห้งเนาะ มันก็คือจั่งอัน มันแก่ เอาไปหมก เอาไปผัดใส่ไข่ เอาไปผัดอันใส่บวบกะแซ่บ เอาไปหมกใส่ผักกันอีตู่ ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บ แต่ว่ามันยังดอกน้อย มันต้องล้างดีๆ คันล้างบ่ดีมันนั่น เป็นหยาๆ แหยๆ ขี้ดิน น้อยๆ ก็เอาหมด เอาไปตื่มกัน หาเห็ดกลับไปนี่ก็สิไปเกี่ยวหญ้าไปให้งัว แต่ละมื้อแต่ละเว็นสุว่าสิได้พักผ่อนพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกจั่งหนึ่ง คนเฮาจักสิขี้คร้านไปเฮ็ดหยังเนาะ มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป มีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไป งานมันหายาก สาวแหล่เฮ็ดซุอย่างเด้พี่น้อง เทิงอันบ้านฟ้าบ้านหยังก็เฮ็ด แต่ว่าบ่ผ่านจักอัน มันเป็นนำซินนำมัน ก็เฮ็ดคือเพิ่นอยู่นะ มันคือบ่ผ่าน มันก็เป็นนำศีลนำวาสนาคนคือกัน เฮ้ย ปาดขาเห็ดแล้วแล้วก็สิไปหาเห็ดต่อตั๊วบัดนี้พี่น้อง เซาเมื่อยแล้ว แล้วบัดนี้ก็สิลุกสู้ต่อ หาต่อ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแหล่นำแหน่ ให้สาวแหล่ได้ผ่านได้สร้างรายได้แหน่เด้อจ้า บ่ดีหม่องใดก็ติมาโลด สาวแหล่ฝึกอยู่ สาวแหล่หัดอยู่ ไป ไปลุ้นต่อพี่น้อง